อินเทอร์เน็ตหมดไม่ต้องกลัวถ้าอยู่ในมช. เพราะนักศึกษาทุกคนสามารถใช้ WiFi ได้กว่า 7,000 จุด ครอบคลุมทั่วทุกพื้นที่ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เลยนะ และวิธีการเชื่อมต่อก็ไม่ยาก 1 บัญชี CMU Account สามารถเชื่อมได้ถึง 10 เครื่องเลยค่ะ หลังจากที่นักศึกษาทุกคนได้ CMU Account มาแล้ว ก็สามารถเชื่อมต่อ WiFi JumboPlus ได้เลยค่ะ แต่ขอแนะนำเป็น JumboPlus 5 GHz เพราะว่าเร็วกว่า แรงกว่า และสัญญาณรบกวนก็น้อยกว่าด้วย โดย 1 บัญชี CMU Account สามารถเชื่อมได้ถึง 10 เครื่องเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ คอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก หรือว่าแท็บเล็ตก็สามารถใช้ได้ทั้งหมด ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ เลือก WiFi แล้วกรอก CMU Account ลงไปได้เลย ส่วนในโทรศัพท์มือถือ ระบบปฏิบัติการ iOS และ Android มีความแตกต่างกัน สามารถดูวิธีการเชื่อมต่อได้ที่ลิงก์นี้เลยนะคะ สัญญาณ WiFi ของมหาวิทยาลัย มีครอบคลุมทั่วทุกพื้นที่ของมช.กว่า 7,000 จุด ทั้งฝั่งสวนสัก สวนดอก แม่เหียะกลางอ่างแก้วก็มีนะทุกคน ก็ลองไปเชื่อมต่อและใช้งานดูกันได้นะคะ ไม่อยากพลาดข่าวสาร IT ดีๆที่ ITSC มีให้ อย่าลืมกดติดตามเพจ ITSC ไว้ อัปเดตก่อนใครที่นี่ที่เดียว อินเทอร์เน็ตหมดไม่ต้องกลัวถ้าอยู่ในมช. เพราะนักศึกษาทุกคนสามารถใช้ WiFi ได้กว่า 7,000 อุ้ย 7 <laughs>